สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในการเตรียมความพร้อมกับการสอบ PAT 7.1 หรือความถนัดภาษาฝรั่งเศสนั่นเอง วันนี้เป็นส่วนของสำนวนภาษาฝรั่งเศสนะครับ ที่พบในข้อสอบ PAT 7.1 ลองดูตัวอย่างกันได้เลยฮะ จากโจทย์นี้นะครับเขาบอกว่า trouver le sens de cette expression soulignée นะครับเขาให้หา le sens คือความหมายนะครับ ของสำนวนที่ souligné ไว้หมายถึงขีดเส้นใต้ไว้นะครับจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า Vincent n'a pas pu trouver la solution de ce problème. Pourtant cela saute aux yeux ครับ Vincent นะครับ n'a pas pu คือไม่สามารถนะฮะ trouver la solution ก็คือ trouver คืออะไรครับ คือหาใช่ไหมครับ หาทางออกให้กับปัญหานี้ได้นะครับ Pourtant นะจุดๆนะฮะ มันทำไมก็ไม่รู้กับ yeux นะฮะ คือดวงตาใช่ไหมครับ ถ้าเราลองเดาจากสำนวนนี้นะ โดยใช้บริบทช่วยนะครับ อย่างคำว่า pourtant ที่เขาให้มานะฮะ pourtant เนี่ยแปลว่าอย่างไรก็ตามนะครับผม แน่นอนว่าการพูดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย มันต้องเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกันนะฮะ ระหว่างประโยคข้างหน้ากับประโยคข้างหลังเนี่ยนะครับ ตรงนี้แหละมันทำให้เราสามารถเดาความหมายของสำนวนนี้ได้นะครับ อย่างข้างหน้าเป็นบวก ข้างหลังต้องเป็นลบเนี่ยนะฮะ ข้างหน้าเป็นลบ ข้างหลังต้องเป็นบวกนะครับผม จากในส่วนแรกของประโยคนะเขาบอกว่าแวงซองเนี่ยไม่สามารถหาทางออกให้กับปัญหานี้ได้นะฮะ มันมีเนื้อความในเชิงลบใช่ไหมครับ แน่นอนว่าเขาใช้ pourtant เชื่อมมันเนี่ย มันน่าจะเป็นความหมายที่ตรงข้ามกันนะครับ ข้างหน้ามันเป็นลบ ข้างหลังมันต้องเป็นบวกแน่นอนถูกไหมครับ เรามาดู choice กันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้อ A ข้อ B ข้อ C ข้อ D เนี่ยข้อไหนเป็นบวกบ้างนะครับผม ข้อ A เนี่ยเขาบอกว่า c'est évident คือมันชัดเจน มันเห็นได้ชัดนะครับ B boy ฮะเขาบอกว่า elle est de mauvaise humeur หมายถึงเธอเนี่ย เธออารมณ์ไม่ดีนะครับ เธอคือใครตรงนี้นะฮะ งงนะครับ ข้อนี้มีเนื้อความในเชิงลบด้วย ก็แน่นอนไม่ใช่คำตอบนะครับ แล้วข้อ C นะฮะ c'est indépendant หมายถึงว่ามันเป็นอิสระนะครับ ลองใส่แล้วเข้ากันไหมฮะเนี่ย ลองดูนะครับ แวงซองไม่สามารถหาทางออกให้กับปัญหานี้ได้ อย่างไรก็ตามเถอะ มันเป็นอิสระ ฉะนั้นข้อ C เนี่ยมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เลยนะฮะ ส่วนข้อ D dog เนี่ย elle n'a rien contre นะครับ หมายถึงว่าเธอเนี่ยนะ n'a rien นะครับ ไม่มีอะไรที่จะ contre ได้ หมายถึงคัดค้านได้เลย แปลว่าเธอเห็นด้วยสุดๆ เห็นด้วยตรงนี้ก็จะไม่ค่อยเข้าเลยนะฮะ แสดงว่าคำตอบที่เข้าอยู่ข้อเดียวนะครับ คือข้อ A ฮะ c'est évident หมายถึงว่ามันชัดเจนจะตายว่าทางออกเนี่ยหาง่ายโคตร แต่ทำไมครับ หาไม่ได้นะฮะ แวงซองก็หาไม่ได้ ฉะนั้นนะครับ ข้อนี้จึงตอบข้อ A เลยฮะ อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการทำข้อนี้เนี่ยคือถ้าใครพอเดาคำศัพท์ได้นะฮะก็จะพอตอบได้เหมือนกันหมายถึงว่า คำที่เขาขีดเส้นใต้ไว้นะฮะสำนวนที่เขาขีดเส้นใต้ไว้เนี่ยคือ cela saute aux yeux นะครับมันกระโดดเข้าตานะครับ sauter คือกระโดดนะฮะ aux yeux คือเข้าตาเข้าดวงตาเรา กระโดดเข้าตาคือมันชัดเจนมากครับยังไงก็ต้องตอบข้อ A คือ c'est évident นะมันชัดเจนนะครับสรุปได้ว่ามันมีอยู่ 2 วิธีนะครับในการทำข้อนี้เนี่ย1ครับใช้คำเชื่อม นะฮะอย่างคำว่า pourtant นะครับ2ฮะ ลองเดาจากคำศัพท์นะครับที่เรารู้ก่อนก็ได้นะฮะ เห็นไหมครับว่าสำนวนภาษาฝรั่งเศสเนี่ย ในข้อสอบนะฮะจะไม่ได้ออกยากอะไรเกินนะฮะ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยเขาจะมี context ให้มี clue ให้อย่างนี้นะครับมีคำใบ้ให้อย่างในข้อนี้ใช้คำว่า pourtant นะฮะน้องๆก็ต้องไปเตรียมตัวมาด้วยนะครับเรื่องของ การใช้คำเชื่อมนะครับ อ่ะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันต่อเลยนะฮะว่าคำว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ มันมีอะไรได้บ้างนะฮะเผื่อไปเจอในข้อสอบ นะครับมันเป็นคำอื่นก็ได้นะฮะอย่างเช่นคำว่า mais cependant pourtant par contre นะครับ en revanche néanmoins toutefois นะครับพวกนี้แปลว่าอย่างไรก็ตามหมดเลยนะฮะ โอเคนะครับ ลองดูจากตัวอย่างนี้นะฮะ อันนี้พี่ตัดตอนมาจากหนังสือของพี่เองนะครับคือรู้ทัน PAT 7.1 นะครับสามารถหาซื้อได้ตาม ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยนะครับ อ่ะลองดูจากตัวอย่างที่2นะฮะ Le Canada est un beau pays นะครับแคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่สวยนะครับเนื้อความมันเป็นบวกใช่ไหมฮะเขาใช้ cependant เชื่อมครับ อย่างไรก็ตามนะฮะแสดงว่าข้างหลังเนี่ยมันต้องเป็นเนื้อความที่มันลบหน่อยใช่ไหมครับลบไปเลยก็ได้นะฮะ ตรงนี้เขาบอกว่า il fait un peu trop froid นะครับหมายถึงว่ามันหนาวเกินไปนิดหน่อยนะครับแสดงว่าตรงนี้ มีเนื้อความเชิงลบนะครับ บวกกับลบเชื่อมกันโดยใช้คำว่า cependant ได้นะครับจากตัวอย่างนี้ นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอฝากเรื่องสำนวนภาษาฝรั่งเศสไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ